กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ทุกท่านเข้าสู่ Phantom Force กันนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะก็ถือว่านานสมควรแล้วกันเนาะนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมในเลเวลหนึ่งนะฮะอ่ามาเริ่มมาที่ เอส เค จี สิบสอง กันเลยดีกว่า แล้วก็ต่อไปด้วยที่ Remington แปดเจ็ดศูนย์ นะครับผม ซึ่งทั้งสองกระบอกนี้ก็เป็นลูกซองที่ใช้ได้นะครับเออใช้ได้แล้วกันในเรื่องของของแต่งนะครับผมผมว่าเนี่ยแนะนำเนี่ยแต่งไหนก็ได้ครับผมตามที่ชอบเลยแต่ว่าผมสำหรับผมเนี่ย สุเล่นเปล่าก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนมากครับผม ซึ่งในด้านของส่วนของ barrel เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแต่งมากก็ได้เนี่ย under barrel outer แต่ที่สำคัญที่สุดคือกระสุนนะครับผม ผมแนะนำเนี่ยให้เป็นกระสุนสลักนะฮะเนื่องจากกระสุนนี้จะสามารถยิงไกลได้นะครับผม มาไปเริ่มกันเลย ซึ่งปืนนี้นะจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะอ่าค่อนข้างสับเร็วนะครับผม แล้วกระสุนเยอะด้วย คือไอ้คำว่าสับเร็วที่ว่าหมายถึงเวลามัน อ่าปั๊มทีนึงนะครับปั๊มกระสุนขึ้นมายิงทีนึงมันจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับผม ซึ่งสำหรับ player คนไหนที่อยากเออไม่ใช่เป็นสายบู๊นะครับผมแนะนำกระบอกนี้นะเนื่องจากมันค่อนข้างสับเร็วสมควรแต่ว่าในเรื่องของระยะการยิงนะมันยิงไม่ค่อยไกลนะเนี่ย เน้นประชิดเอาต่อไปเป็น Remington แปดเจ็ดศูนย์ นะครับผมซึ่งกระบอกนี้เนี่ยผมแนะนำจริงๆนะ ว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับผม มีระยะยิงที่รับได้นะครับมาดูของแต่งกันเลยดีกว่าของแต่งเนี่ยไม่แนะนำให้เป็นกล้องอันไหนก็ได้นะครับผม Barrel Under Barrel Outer เหมือนกัน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ อยู่ที่แต่ละคนจะแต่งแล้วกันนะเออแต่ผมชอบแต่งแบบนี้นะครับ ไป ให้ตาย <laughs> เกิดมาปุ๊บตายเลยครับ <laughs> โอเคครับมาละ กระบอกนี้มีความเร็วการสับที่ค่อนข้าง ใช้ได้พอสมควรอาจจะไม่ค่อยเร็วมากเหมือน เอ เค จี สิบสอง แต่ถือว่าเร็วอยู่นะครับแล้วก็กระสุนมีประมาณหกนัดเพิ่มอีกหนึ่งนัดได้นะครับ โอ้ <laughs> ตาย โอเคครับ อ่ะจะเล่นให้มันสุดเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยนี่คือความเร็วในการ ยิงครับผมแล้วก็การสับแต่ละนัดหนึ่งก็ถือว่า พอ รับได้นะก็แต่ละใครที่แบบเป็นสายสับอยู่แล้วผมแนะนำกระบอกนี้เลยนะครับ โอเค มาต่อเลย อุ๊ย ตายละ คนเดิมเลยเนี่ย <laughs> ต่อไปเราไปที่กระบอกต่อไปก็คือ อ่า กระบอกนี้คือ Class Assault นะครับผม หรือ Assault Rifle ก็จะมีเป็น เอ เค สิบสอง นะครับผม ซึ่งเป็นกระบอกเดียวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะโอเคอยู่พอสมควร ของแต่งเนี่ยก็มันก็ได้นะครับ แนะนำจริงๆให้เป็น อี โอ Tech ละกันนะฮะ โอเคครับ ปืนนี้ค่อนข้างดีดอยู่พอสมควร แต่ไม่ได้ดีดมากดังนั้น ท่านผู้ชมคนไหนที่อยากลองใช้หรือว่าเคยใช้มาแล้ว รู้สึกยังไม่โอเคเนี่ย อืม ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันครับ ต่อ ตายอย่างเดียวเลยนะ คือช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้เล่นนานนะ ฝีมืออาจจะตกๆหน่อยนึงนะครับ ฝีมือตกๆ น่าจะตกมากเลย โอเคครับผมไปต่อ ปืนกระบอกนี้มีระยะยิงที่พอรับได้นะครับผม สามารถยิงในระยะใกล้ถึงไกลได้อยู่นะฮะ แต่ว่าระยะไกลต้องเคาะทีละนัดทีละนัดยิงเป็น semi-auto เอา คือ semi นะครับ แล้วก็ค่อยๆยิงยิงทีละนัด อุ้ย เป็นระเบิด ไปต่ออะ แล้วก็เคล็ดลับในการทำให้แรงเองแรงของเรานะฮะ รับ อ่า อัพขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมแนะนำให้เกิดกับเพื่อนนะครับผม เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่คุณสามารถรอดตายสูงมาก แล้วก็ถ้าเกิดคุณโดนลุมก็จะสามารถ อ่า รอดตายได้ เออ นะครับ โอเค โอเคครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ เนื่องจาก อ่า เมื่อกี้เนี่ยรู้สึก อ่า เหมือนจะมีแฮกอยู่ในเซิร์ฟแล้ว ก็เลยทำการเปลี่ยนเซิร์ฟ เนื่องจาก อ่า มีแฮกนั่นเองนะครับผม น่าจะเป็น อี เอส พี นะฮะ โอเคครับ มาต่อกับกระบอกนี้กันเลย ซึ่งปืนแต่ละแต่ละกระบอกนะครับ ผมก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังด้วย เอ เค สิบสอง นะก็มีกระสุนประมาณ สามสิบ นัด คุณสามารถบวกเพิ่มได้อีกหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็สามารถเคาะได้ แล้วก็ยิงได้ อืม ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว ผมจะยิงเรื่อยๆกว่าจะได้คนสักสองสามคนนะ ฆ่าสองสามคนพอ เนื่องจาก เออผมจะได้ค่ายให้ดูนะครับผมว่าปืนบอกเนี่ย เล่นแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ เผื่อมือเก่าๆแบบอยากลองเล่นก็มาเล่นได้นะ ขอเปลี่ยนไม่ใช่ปืนพกอันนึงกระสุนหมด โอ้ยตายแล้ว โอเคครับ ไปต่อไปที่ Battle Rifle หรือ เอ็ม สิบ สี่ เลยฮะ เอ็ม สิบ สี่ นี่ก็ถือว่าเป็นกระบอกที่ อืม ใช้ได้ unlock rank สองสุดยอด <laughs> โอเคครับผม กระบอกนี้ก็น่าจะดีดนิดหน่อย ผมแนะนำให้ใส่เป็น Atlas Grip นะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างดีด ดังนั้นมันต้องใช้ Atlas Grip ในการคุมแรงดีดนะครับ เอ็ม สิบ สี่ เนี่ยถ้าคิดก็คิดถึง M หนึ่ง Garand นะครับผม ซึ่ง เอ็ม หนึ่ง Garand ก็คือปืนกระบอกหนึ่งของสหกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เวลาที่มันกระสุนหมดเนี่ยมันจะมีเสียงแกร่งนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นเสียงที่น่ารักมากๆเลย สำหรับผมนะก็น่ารักมากๆเลย <laughs> โอเคครับ มา นี่คือของแต่งนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Antler Antler Grip นะครับผม เนื่องจากมันทุกสิ่งที่ผมก็พูดไปแล้วตอนต้น เออ ตอนเมื่อกี้นะครับผม แต่ผมไม่มีนะ เนื่องจากไม่ได้เล่นปืนนี้แบบเต็มที่นะครับผม คือก็ถือว่าเล่นอยู่แต่ไม่ได้เล่นแบบจริงจังเลยว่า เพราะว่าปืนหลักๆผมก็จะใช้เป็นกระบอกนี้นะครับ โอ้ย เฮ้ย ไปสองร้อยมา ออกแบบ โอเคครับ ท่านผู้ชม เออ เมื่อกี้นี่คือ เจอแรงค์สองร้อยครับผม มันไม่ใช่เรื่องดีนะ ที่จะมีแรงค์สองร้อยมาอยู่ในเกมนะ ว่าคือแรงค์สองร้อยเนี่ยเป็นแรงค์ที่ค่อนข้างสูงเลย ขนาดผมเวลตอนนี้เวลประมาณสองร้อยผมยังฆ่าใครไม่ได้ เอ้ย ผมยังสู้แสงหนึ่งร้อยหนึ่งยังไม่ได้เลยฮะ สองร้อยมาก็ต้องออกนะ มันจะเป็นอุปสรรคในการเล่นนะครับผม รอบหน้าเนี่ย อ่า ผมได้มีคำแนะนำในการเล่นนะครับผม ก็คือถ้าหากว่าคุณเจอ player ที่มีเลเวลสองร้อยขึ้นให้ออกนะเนื่องจากมันจะทำให้คุณเล่นยากขึ้นนะครับผม ขนาดผมไม่ห้าสิบผมยังสู้ไม่ได้เลย ก็บอกต่อไปครับ Twin Carbine เอ็ม โฟร์ เอ วัน นั่นเอง สำหรับกล้องเนี่ย เอ่อ สำหรับกระสุนเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น อาร์ อี เอ็ม นะครับ หนึ่งจุดสองสาม ส่วนของแต่งอื่นๆแต่งตามใจชอบได้เลยครับ นะฮะ ส่วนของผมเนี่ยกล้องผมต้องการเป็น อ่า อิม อ่า คอม อิมพอยต์ แล้วกันนะฮะ ซึ่ง อาร์ อี เอ็ม มันดีตรงไหนนะครับ มันก็ดีตรงที่ว่ากระสุนมันมีประมาณ อ่า สี่สิบ นัด ปกติมันจะให้มา สามสิบ นัดใช่ไหมครับผม แล้วก็ด้วยความที่มันมีให้มาต้อง สี่สิบ นัดนะมันจะทำให้แบบสายศาสตร์นี่ชอบมากๆเลยทีเดียว คือครับ ใครเป็นสายศาสตร์นี่คือชอบแน่นอน อุ้ย <laughs> รุ่นลอยหลัง โอเคครับ ไป ซึ่งกระบอกนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้คู่กับ Green Laser นะครับผม แล้วก็ อ่า Common Point นะ เพราะว่ามันจะทำ แล้วก็ Vertical Grip นะครับผม อันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะครับ ใช้ไม่ใช้ก็ได้นะ อยู่ที่ต้องการ ซึ่ง อ่า ไอ้กระบอกถามว่า ไอ้ของแต่งที่ผมพูดมา มัน มันสำคัญยังไงเหรอครับ คือมันสำคัญตรงที่ว่ามันจะช่วยลดแรงดีด แต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าคุณมัน รู้สึกว่าปืนมันดีดนะครับ คือแบบประมาณรู้สึกว่าปืนมันดีดๆนะครับผม ก็ลองเออใช้ดูนะซึ่งมันก็ไม่ได้ดีมาก นะครับ โดนลูกซองเป่าไปแล้ว <laughs> อ่าไปที่กระบอกต่อไปครับเป็น ลูกซองนะครับผมนั่นก็คือเออไม่ใช่สิ ไม่ลูกซอง เออ เอ็ม พี ไฟว์ เค ของ ของ พี ดับเบิลยู นะซึ่งปืนนี้ ซึ่งปืนนี้เนี่ยผมก็อ่ารู้สึกมันก็โอเคแต่ก็เรื่องของแต่งมันไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรมากนะเพราะว่าปืนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ครับผม อ่า อ่าเวลาในการเล่นคุณต้องระมัดระวังรอบด้านจริงๆนะครับผมดังนั้นนะไปไหนมาไหนต้องระวังมากๆเลยไม่งั้นคุณอาจจะโดนยิงตายได้นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ เค เนี่ยมีระยะการยิงที่ค่อนข้าง เป็นเหมือน เอส เอ็ม จี ทั่วไปนะครับก็คือยิง ประชิดได้กลางก็พอได้กลางก็พอรับได้นะครับผม อุ๊ย จบเกมพอดีเลย <laughs> นะฮะ ซึ่งกระบอกนี้ท่านผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะชอบเออก็น่าจะชอบน่าจะชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างนิ่งนะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นี่เออ เอ็ม พี ไฟว์ นี่มันค่อนข้างนิ่งนะทุกคน โอเคครับตอนนี้ได้ละมาไปต่อกันเลยครับทุกคน กระบอกนี้เนี่ยคือไม่เป็นต้องแต่งเพราะปืนมันก็นิ่งนะครับผม อ่าสำหรับมือใหม่เนี่ยผมที่ยิงแล้ว เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยผมแนะนำว่ามันค่อนข้างอัตราการดีดของกระสุนเกิดเนี่ยการยิงของกระสุนนั้นค่อนข้างเร็วพอสมควรแล้วก็นิ่งนะครับผมคือมันนิ่งอะมันมันไม่ดีดหรือว่าดีดนะแต่มันไม่ค่อยดีดนะ ถือว่านิ่งอยู่นะครับผม ซึ่งไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรมากแค่ศูนย์เล็งหยาบกับที่จับนิดหน่อยเลเซอร์นิ่งนิดนึงก็พอแล้วครับ โอเคครับมาต่อเมื่อกี้ก็ตายไปอีกรอบนึงแล้วเออ ไป อืมอ่าแล้วทุกคนน่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้ปืนมันนิ่งมากๆ โอ้ยโดดไม่ขึ้น โอเคครับไปที่ปืนกันต่อไปกันเลยดีกว่าอ่าเป็น ดี เอ็ม อาร์ นะครับผม ดี เอ็ม อาร์ จะเป็นปืนยิงทีละนัดนะครับผมอ่าซึ่งปืนแรกๆก็เป็น เอ็ม เค สิบเอ็ด นะฮะ อ่า กล้องเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นไซส์เริ่มต้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์อันอื่นนะครับผม แต่ว่าต้องคอยใช้สายตาที่ดีเนื่องจากไซส์พวกนี้มันค่อนข้างที่จะมองยากพอสมควรนะฮะเออตายละ โอเคครับ ไปต่อ มีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากอ่ะอันนี้เป็นการพากย์เสียงนะ การเล่นกับการพากย์เสียงคนละอันกันนะครับผม เออคือเล่นแบบไม่ได้ใส่ไมค์นะ ไม่มีไมค์ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นการพากย์เสียงนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเค คือกระสุนเนี่ยยิงประมาณสามนัดนะครับผม ไอ้ในคำว่าสามนัดที่ว่านี่คือยิงศัตรูตายสามนัดนะฮะ <laughs> คือต้องยิงประมาณสามนัดฮะถึงจะตาย อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาทำอะไรที่นี่วะ เฮ้ย อ๋ออ๋อมีตำรวจดีกว่า โอ้โห สำหรับประชิดนี่บอกกันเลยว่าผมไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่ามัน ยิงโดนนัดนึงมันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะฮะ ผมแนะนำว่าใช้ปืนพก บู๊ก็ดีกว่า โอเคอะให้ยิงเนี่ยต้องสามารถเคาะได้นะครับผม ซึ่งปืนนี้ค่อนข้างก็รับได้นะฮะ ยิงกระสุนประมาณยี่สิบกว่านัดนะฮะ อืมรู้สองต่อ โอเคครับ ไปที่กับบอกกันต่อไปก็เอ้ยไม่สิ ผมจะมาเล่นต่อ <laughs> ในโหมดของผมแล้วกันในแบบผมแบบใช้กล้องแล้วกันนะ มาครอมคูณสามสโคปนะฮะ เออ เมื่อกี้หลงตัวเอง <laughs> อุ้ยหัวเลย ผมจริงๆผมก็แนะนำกล้องนี้นะ เนื่องจากมันนิ่งมากๆเลยกล้องนี้ ไม่จำเป็นต้องกดชิปก็ได้ครับ เพราะกล้องมันนิ่ง โอ้ล่วงก่อน <laughs> ล่วงก่อน นะครับ โอ้ยไม่ทัน โอเคครับ ที่ก็บอกกันต่อไปเลยครับ ก็คือ Support หรือ แอล เอ็ม ใช้ใช้เป็น แอล เอ็ม จี นะครับผม ซึ่งปืนกระบอกนี้คือ Colt แอล เอ็ม จี นะฮะ ในด้านของอ่าศูนย์เล็งเนี่ย แต่งตามใจชอบนะครับผม ทุกอย่างแต่งตามใจชอบหมดเลย แต่ผมแนะนำจริงๆนะให้เป็น พี เค เอ นะ เนื่องจากอ่ะ มันสามารถยิงไกล เออไม่ใช่ มันสามารถมองเห็นไกลได้ ใกล้ได้ด้วยครับ อันนี้ผมแค่แนะนำจริงๆนะฮะ เอ้า โดนหลอย อีกแล้วนี่ ยิงแป๊บยิง โอ้ยกระสุนหนึ่งนัดอ่ะ ยึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน ยึดก่อน เอ่ออ่าสำหรับปืน แอล เอ็ม จี เนี่ยครับผมมันจะวิ่งช้าเอ้ยไม่ใช่มันจะวิ่งช้าเพราะปืนมันหนักนะครับทุกคน คือเวลาวิ่งอ่ะมันจะหนักมันจะทำให้ มันวิ่งช้ากว่าเพื่อนนะดังนั้นเนี่ย เวลาวิ่งผมแนะนำให้ถือปืนพกหรือว่าถือเป็นอาวุธรองเออรองอย่างเช่นอาวุธระยะประชิดนะครับผมต่อไปที่คลาส Recon นะสำหรับ ปืนต่อไปคือ Invention ซึ่งปืน Invention เนี่ยสามเออไม่สำหรับ Sniper Rifle เนี่ยสามารถเป็นได้สองแบบคือ Sniper บูกับ Sniper ซุ่มนะครับผมซึ่ง Sniper ซุ่มจะต้องใส่กล้องแบบนี้นะแล้วก็ยิงใส่ ยิง เออโดน จริงๆผมแนะนำว่า Invention แรงมากๆนะเพราะว่ากระสุนมันใช้จุดสี่ศูนย์แปดค่อนข้างแรงมากๆเลยทีเดียวนะฮะทะลุกำแพงในบางจุดด้วย เฮ้ยซุ่มเหรอยิงดิ เห็นอยู่นะเอ้ยไม่โดนหรอก เออทะลุ อันนี้ผมยิงมั่วนะฮะทุกคน คือแบบมีความที่รู้ไงว่ามันทะลุผมเลยยิงใส่เนี่ยนะฮะ ซึ่ง sniper สายซุ่มเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เก็บเสียงด้วยนะครับ suppressor แล้วก็ใส่กล้องแบบนี้ฮะจุดสูงๆยิงนะครับผมพอฆ่าคนได้แล้วก็พยายามเปลี่ยนจุดด้วยนะเพราะว่าศัตรูสามารถฆ่าเราได้นะฮะโดยการขึ้นมาฆ่าเราแบบเหมือนเมื่อกี้นะเหมือนเมื่อกี้เลย ซึ่งอืมยัดเลย โอเค โอ้ยตาย เด็ด โอเคครับมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบสายบู๊นะแบบสายบู๊เนี่ยแนะนำจริงๆให้เป็นอ่า mini sight นะครับผมเนื่องจากกล้องศูนย์เล็งอันนี้มันจะเป็นศูนย์เล็งที่สามารถสับ scope ได้แต่ไม่ได้สับแบบนั้นนะสับแบบแบบเนี้ย ครับผมค่อยๆแบบ สับจะยอสับสับซึ่งมันจะเพิ่มความแม่นยำได้ดีมากๆเลย เออโอเค ซึ่งใส่ซึ่ง scope เนี่ยด้วยความที่มันเป็นไม่ใช่ scope สิด้วยความที่มันเป็น sight เนี่ยเป็นศูนย์เล็งอ่ะ ที่เป็น mini sight เนี่ยซึ่งมัน เล็งยากมากเวลายิงไกลๆอย่างนั้น แนะนำจริงๆให้เข้าไปประชิดในระยะ แบบอ่ะห้าเมตรแล้วกันอ่ะตอนห้าเมตรนะครับซึ่งถ้าต่ำกว่าห้าเมตรอ่ะศัตรูสามารถตายได้เนื่องจาก Invention นะครับผม ยิง sniper เป็น sniper rifle ซึ่งถ้ายิงประชิดนะครับผมอ่ามันทำให้ damage ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวก็คือ damage แรงนะฮะ ยิงแรงเอาง่ายๆเลยเข้าใจดีเยอะเลย ไหนนะขอกดขึ้นแป๊บเอ้ย เอ้ยไม่ขึ้นว่ะ เอ้ย <laughs> ไม่ขึ้นเนาะ กดไม่ขึ้นนะทุกคนไม่เป็นไร ไป โอ้โดนหลอยอีกแล้ว ไปครับไปต่อไปต่อ อีกไม่ work ว่ะ ไม่โดน กระสุนแป๊บท่านผู้ชมครับคืออ่าประมาณแบบว่า คือเราสามารถเก็บกระสุนจากปืนได้เลยครับไม่ไม่คือไม่ใช่ปืนลูกกระบอกนะปืนที่มีที่ใช้กระสุนใกล้เคียงกันหรือกระสุนอันเดียวกันเลยครับอย่างเช่น Invention นะครับผมก็เป็นจุดสี่จุดสี่อ่าจุดสี่ศูนย์แปดนะครับผมก็สามารถเก็บกระสุนของ บี เอฟ จี ห้าสิบ กับของปืนตัวเองได้นะครับแล้วก็อีกอีกกระบอกหนึ่งจำได้นะครับกระบอกอะไรและเก็บได้นะครับผมซึ่งเราจะสามารถเติมกระสุนได้โดยการเก็บนะฮะถ้าเกิดแบบขี้เกียจแบบตายเกิดใหม่นะฮะ โอเคครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ผมพูดมาในเดี๋ยวเออในปืนนี้ผมขอแถมหนึ่งกระบอกแล้วกันนะเป็น บี เอฟ จี ห้าสิบ มาผมใส่เป็น C point นะ บี เอฟ จี ห้าสิบ นะครับผมใช้กระสุนจุดห้าศูนย์นะฮะซึ่งค่อนข้างแรงพอสมควรเลยคือกำแพงแบบนะอย่างเช่นเสาด้านหน้าผมเมื่อกี้เออมันยิงทะลุนะสบายๆเลย กระสุนจุดห้าศูนย์นี่ใหญ่มากเลยนะครับผม แต่ว่าปืนนี้นะสำหรับมือใหม่ผมไม่แนะนำนะแค่อยากเล่นเฉยๆนะ คือปืนนี้ผมไม่แนะนำปืนแบบมือใหม่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันต้องเก็บตังค์ซื้อซึ่งก็ โอ้โหไม่ใช่เก็บตังค์ต้องเก็บเวลด้วยต้องเวลหกสิบห้าถึงจะได้นะผมเก็บตังค์ซื้อเอาก็เลยได้มานะฮะนี่ถามว่าเก็บตังค์นี่เก็บตังค์ยังไงฮะดอง skin ปืนเยอะเกินครับขาย skin ปืนอย่างเดียวจนได้เงินจนพอฮะ <laughs> โอเค เอาละฮะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะอันนี้นี่คือปืนทั้งหมดสำหรับมือใหม่นะครับผมอันนี้การแนะนำเฉยๆนะฮะไม่ได้แปลว่าจะเป็นอ่า แปลว่ามันจะดีนะแค่แนะนำนะครับผมไปละ บาย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมได้มาพากย์เสียงนะฮะเนื่องจากผมไม่ได้เคยพากย์ปกตินะผมก็พากย์โดยใช้เป็นอ่าผมพูดโดยใช้ใช้เป็นเล่นสดแล้วก็พูดตรงนั้นเลยนะซึ่งการพากย์แบบนี้ผมรู้สึกว่าโอเคดีเหมือนกันนะฮะเออ โอเคถ้าคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับ บาย